ลูกกี่ขวบแล้วคะ หนูโกงพี่ไปกี่ยอดคะ หนึ่ง
สองหรือเปล่า
ยอด 1,882 บาทแล้วก็ 1,690
ตำรวจคะ ขอเอกสารหน่อย ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้คะ ยกมือไหว้อะไม่เอาแล้ว พี่อะได้เป็นกระเช้าเยอะแล้ว
โอ้โห น้ำมันอยู่เลย
โยนโกงพี่ไปยอดเท่าไหร่บ้างคะ คุณยายคะ หนูขออนุญาตฟังคุยกับเขาก่อนนะคะ โอนโกงพี่ไปยอดเท่าไหร่บ้าง
ทำไมทำสลิปปลอม
แล้วทำไมโกงคนอื่นเยอะจังเลย ทำไมโกงคนอื่นเยอะจังเลยคะ พูดค่ะ เวลาโกงคนอื่นยังโกงได้เลย เวลาคดโกงคนอื่นยังโกงได้เลย ความสัตย์ซื่อในชีวิตไม่มี เวลาโกงเขายังโกงได้ ถ้าไม่ได้คุณตำรวจตามมาปุ๊บเนี่ยลำบาก
ไม่เอาครับ ไม่มาทะเลาะกัน คุยกัน เดี๋ยวจะตกลงกันได้ไหม ไม่ได้ก็คือไปเจอไปโรงพักแค่นั้นแหละครับ
อ่ะ ยอดเนี้ยพี่อะไม่เอาคืนนะ น้องโอน ฝ่ายบัญชีมานี่หน่อย
ค่ะ
เขาโอนไปเท่าไหร่คะ
เขาทำสลิปปลอมมาทั้งหมด 3,580 กว่าบาท เพราะว่ามีเซ็ต 1,690 โอเค
พี่จะไม่ดำเนินคดีดีกับน้อง ใครเป็นคนเลี้ยงน้องคะ
ยาย
คุณตาคุณยายมานี่เลยค่ะ
มานั่งตรงนี้นะคะ
คุณตาคุณยายมานั่งหน่อยได้ไหม ได้ไหมคะ นั่ง